สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับพ่อใหญ่เด๋อหัวขาวอยู่ด้วยครับมื้อนี้ ตอนนี้ออกมาหน้าครับแต่เช้าครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับนี่ เออ สิพามาเบิ่งไอ้คันนาทองคำนี่ครับคันแท้ทองคำนี่แหละครับ ผมปลูกเดือนพฤษภาครับ ตอนนี้ก็เดือนกุมภาของปีหกสี่ ก็เลยสิพามาเบิ่งครับ ตอนนี้ก็มันก็เข้าหน้าแล้งแล้วครับมันจะหมดหนาวมันเข้าหน้าแล้งแล้ว ตอนเช้าครับเวลาเจ็ดโมงครับตอนนี้ คันแท้ของผมที่ผมปลูกต้นไม้กันนี่แหละครับไปสุดผุนละครับประมาณจักสองร้อยเมตรนี่แหละครับ ไปครับสุดผุน ต้นไม้ที่ผมปลูกก็มีพะยุงมีประดู ปลูกแบบธรรมชาติครับปลูกธรรมชาติคือจังไดว่าผมปลูกแล้วผมก็เอาเฟืองโคมผมก็ทิ้งไว้เลยครับไอ้ยักษ์ต้นนี้ก็เป็นพะยุงครับนี่นี่ครับ นี่พะยุงนี่แบบนี้ก็รอดครับ นี่แบบนี้ก็รอด ผมปลูกประมาณจักร้อยสองร้อยต้นอยู่ครับ มาเบิ่งมันครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือรอดครับ นี่คือรอด <coughs> ส่วนมากก็จะรอดนะครับ นี่ก็รอดครับนี่นี่ก็รอดนี่ครับ นี่ครับ ประมาณสิบเดือนครับต้นไม้ประมาณสิบเดือน นี่ครับกำลังแตกยอดพะยุงครับตัวนี้พะยุง ตัวนี้ครับ ต้นใหญ่นี่ก็รอด นี่ครับต้นใหญ่เลย นี่ก็รอดครับ ส่วนมากก็ก็จะโอเคอยู่ครับ ทุกปีหลายๆปีมาเนี่ย มีพวกที่เขาเผาหน้า พอพอเขาเผาหน้าแล้วเนี่ยมันจะมาใหม่ใหม่หญ้าใหม่ยังผมหมดเลยใหม่แล้วกกไม้ผมก็ตายไปหมดเลยครับ ระยะสามสี่ปีมานี่ เลยเฮ็ดใหม่ครับบัด โดยการที่ว่า เฮาเกี่ยวเขาแล้วหน้าเฮายังมีน้ำอยู่นี่ครับ จัดการไถครับ ไถปั่นเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไถแล้วมันเป็นจังไหน ไถแล้วจะเป็นจังซี่ครับนี่ พวกฟางพวกหญ้าเนี่ย ก็จะถือกบลงไปเลยครับ ก็จะเป็นการป้องกันไฟ ไปอีกทางหนึ่ง และประโยชน์โดยตรงก็คือฟางพวกนี้ก็จะไปเป็นปุ๋ยครับ ฟางพวกนี้ก็จะเน่าเป็นปุ๋ยให้เป็นปุ๋ยของเขาของปีต่อไปเลยครับ คันบ่เฮ็ดแบบนี้บ่ครับ ไปหมดแล้วครับ เพราะว่ายังหน้าแถวข้างๆกันเนี่ย บางไร่ครับบางไร่ครับใส่การเผาอยู่ แต่หน้าผมเนี่ย หน้าผมที่ผมเฮ็ดเนี่ยพอเกี่ยวเขาแล้วปุ๊บเนี่ย หน้ามันยังมีน้ำอยู่นี่จัดการปั่นเลยครับทั้งไถทั้งปั่นเลยครับให้รถไถรถให้รถไถรถปั่นฟางมาปั่นใส่ดินเลยครับมันก็จะได้ประโยชน์อยู่สองอย่าง ได้ประโยชน์หนึ่งก็คือป้องกันไฟ สองก็ได้ฟางพวกนี้ได้เป็นปุ๋ยไปพร้อมครับ ปลูกกกไม้ของผมนี่ก็เลยได้ผลประโยชน์ไปเลยครับนี่คือบ่ต้องย่าน ไฟมาใหม่แล้วครับนี่ถือว่ารอดหลายครับนี่นี่ก็รอดครับ ต้นน้อยๆสิก็รอด ต้นนี้ก็รอดครับนี่ ต้นนี้ก็รอดครับค่อนข้างโอเคอยู่ครับนี่ก็รอดครับรอดตัวใดตายก็ตายไปครับก็จะประมาณมีนาเมษานี่ก็จะ มีนาเมษาจะเอาฟางมาห่มดินให้มันอีกรอบหนึ่งครับมาตัดหญ้าออก การห่มดินให้มันก็เพื่อบ่ให้ดินมันแห้งให้ดินมันสมเพราะว่ามี เมษาพฤษภาเนี่ย อีสานแห้งครับทั้งแห้งทั้งแล้ง ของแท้เลยครับอีสาน อันนี้รอดได้ครับนี่ นี่รอด อันนี้เป็นต้นพะยุงครับ และบรรยากาศ แต่ยังเขียวๆอยู่ครับ อีกจะข้าวก็สิแตกยอดออกมาครับ บรรยากาศท้องหน้าหนาแล้งครับ ตอนเช้าๆนี่อากาศเย็นๆมันก็ยังพอ อยู่พออยู่ได้อยู่ครับ แต่คันเที่ยงมาบ่ายมานี่โอ้แดดร้อนครับ ก็เบิ่งสภาพต้นไม้แรกอะ ถือว่าโอเคครับรอดอยู่ถือว่ารอดหลายครับ อันนี้ก็ปลาดูครับนี่ ปลาดู สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับรอดนะครับ อันนี้ผมจะให้เบิ่งต้นเหลืองปีดีที่ผมปลูกมาอันนี้เหลืองปีดีครับ อันนี้ผมปลูกมาประมาณจัก หาหาหกปีนี่แหละครับ ใบลวงนี่กำลังกำลังแตกยอดครับ กำลังแตกยอด ก็พยายามปลูกต้นไม้ ให้มันเป็นโฮมให้มัน อุดมสมบูรณ์ให้มันชุ่มชื่นครับ มีช่วงประมาณจักสิบปีย้อนหลังไปเนี่ยบ่ถึงเศร้าปีเนี่ย ฮิตตัดต้นไม้ทิ้งจากหน้ากันครับ ฮิตตัดต้นไม้ออกจากหน้ากันครับ แถวนี้ตะกี้นี่ป่าไม้เป็นเป็นป่าทึบเลยนะครับประมาณจะยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย มาตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ออกต้นไม้ยืนต้นเนี่ยครับออกมาเฮ็ดหน้ากัน แห้งแล้งครับบัดนี้เสียดาย ตะกี้โน่น สมัยแต่ผมเป็นเล็กน้อยโน่นนี่บ่ครับนี่ โน่นที่ที่ผมสีไปนี่เขาเอิ้นว่าโน่นโพ ตะกี้เป็นป่าดงดิบเลยนะครับเป็นเล็กน้อยบ่กล้าขึ้นไปเลยครับ เป็นป่าไง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ไปพากันไปเก็บเห็ดไปหาหน่อไม้ ซุมื้อนี่เป็นโน่นหัวโลนไปแล้วครับ ย่างทะลุเลยเลยครับนั่น ประมาณที่ยี่สิบปีที่แล้วมีการตัดต้นไม้เพื่อ เอาพื้นที่มาเฮ็ดนาครับ ณ ปัจจุบันนี้ผมก็เลยมา เอาต้นไม้มาปลูกครับเฮ็ดเป็นคันนาทองคำเพื่อลูกเพื่อหลานครับ เพื่ออีกแค่ห้าปีต้นไม้พวกนี้ก็สิใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับอีกแค่ห้าปีต้นไม้ต้นนี้พวกนี้ก็สิโอเคแล้ว อันนี้ถือว่ารอดนะครับเนี่ย อันนี้ สิบเดือนครับสิบเดือน อันนี้ก็โน่นเถียงเก่าครับนี่ต้นมะขามต้นบักตาลต้นตาลต้นนี้แต่สมัยผมเป็นเล็กน้อยเนี่ยมันก็ยังต้นน้อยๆอยู่ครับ อ้าวต้นตะไคร้ผมก็ยังครับนี่ต้นตะไคร้ก็มีต้นกล้วยก็มี ถือว่าโอเคครับนี่ ต้นนี้ก็ห้าปีแล้วครับนี่ผมมองต้นอย่าง เกิดห้าปีครับต้นไม้พวกนี้ เรื่องปีดีนี่ประมาณจักเมษานี่ฮะแดดร้อนๆนี่ออกดอกเหลืองงามเต็มเลยครับนี่ ของผมปลูกอยู่สองอย่างครับเน้นพะยุงพะยุงกับประดู เป็นยังคือปลูกพืชแค่สองอย่างครับ ไปขอมาฟรีครับ ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ของจังหวัดเขาแจกครับเขาแจกประดู กับแจกพะยุงพะยุงนี่เขาแจกหลายแห้งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ต้นพะยุง ปลูกไว้ห้าปีแล้วครับหกปีครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนายามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้ออากาศเย็นๆแดดกำลังออก มื้อนี้อากาศเย็นครับ นี่ครับต้นพะยุง อายุห้าปี ตะลิงกับพังหมดแล้วครับน้องน้ำ อ่า นี่ครับเป็นหน่วยแล้วครับ เป็นหน่วยเป็นลูกหมดแล้วครับพะยุงอายุห้าปีครับ นี่ครับมันเกิดใหม่มันแตกขึ้นมาเอง นี่ครับ ให้มันเกิดครับ นี่ครับพังหมดละ คันโมมีต้นใหม่กับพังไปหลายก็ดีเลยครับนี่ คันโมมีต้นใหม่แห้งพังคัก เออปลากับพอมีอยู่ครับป้องแป้งป้องแป้งอยู่มีแต่ปลาหน่อยนะครับเบื้องช่วงนี้ มีแต่ปลาหน่อย ครับต้นนี้ครับต้นพะยุง ไอ้แห้งๆในหน่วยมันนี่ครับนี่ แห้งๆนี่คือหน่วยมัน มีต้นพะยุง อะไรก็มีต้นช้ำฉาครับหรือจามจุลี่ครับ บรรยากาศท้องนาเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องชาวไร่ชาวนา หน้าแรกมากก็บ่มีแนวเฮ็ด เป็นอาชีพ ดั้งเดิมของบรรพบุรุษ ให้รวยบ่รวยหรอกครับ พออยู่พอกินพออยากพอกิน คันบ่สร้างหนี้สร้างสินก็อยู่ได้สบายสบายครับ แต่ชาวนาส่วนมากซุมื้อนี้สร้างหนี้สร้างสินให้ลูก ลูกอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ลูกอยากได้รถยนต์ ลูกหลาน เรียนจบแล้วก็บ่กลับมาอยู่บ้านหรอกครับพูนไปหาทำการทำงานอยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวงพูน ไปหาได้ลูกได้เมียต่างถิ่นก็บ่กลับมาบ้านกันล่ะครับ ทีนี้ผมจะพามาเบิ่ง ไอ้ที่ผมปลูกสองปีแล้วนะครับ ผมปลูกได้สองปีแล้ว นี่ต้นพะยุงสองปี อันนี้ก็พะยุงสองปีครับบ่ตายเลยครับนี่ กำลังแตกยอดครับ กำลังกำลังแตกตุ่มตายอดออกมา นี่ครับนี่ก็สองปีครับนี่นี่ พะยุงสองปี อย่างต้นนี้นี่ ปีเดียวครับสิบเดือนเพราะว่าผมเพิ่งเอามาแจม ต้นนี้ผมเพิ่งเอามา สิบเดือนครับเพิ่งเอามาแจมครับนี่ เพราะว่าปลูกไปปีหนึ่งมันตายไปหมดแล้วก็เลยเอาพวกนี้มาแจมนี่ก็มาแจมครับ อันนี้ต้นจานเกิดเองครับ เกิดเองอยากให้มันใหญ่ไว้อยู่ครับ ต้นนี้ก็บ่ตายเลยครับ นี่แหละครับประโยชน์ของการโฮมฟาง ข้างล่างนี่สมชื่นหมดเลยครับนี่ นี่ครับ ประโยชน์ของการโฮมฟางครับนี่ข้างล่างดินนี่สมชื่นหมดเลยครับนี่ ผมเอาสิพามาเบิ่งต้นยางหน้านี่ครับสองปีครับนี่ ผมปลูกยางหน้าไว้ประมาณสิบสิบกว่าต้นรอดต้นเดียวครับ รอดใหญ่ได้ขนาดนี้นี่โอ้สุดยอดเลยครับนี่นี่ครับอันนี้คือรอดแล้วครับนี่ยางหน้าสองปี ส้นนี่สองปีครับนี่ก็สองปีครับนี่มาดูต้นใหญ่ที่ว่าได้ถือ ตัดถือตัดตาย นี่ครับพะยุงสองปี สองปี นี่ประดูผึ่งมาแจมครับ อันนี้ก็สองปีครับ สองปี บักต้นบักตาลครับเอาหน่วยมา นี่ครับ นี่ใส่ละต้นมันโอ้ต้นนี้ครับต้นมันโอ้ยถึกตัดไปแล้ว ไอ้ บ่ตายหรอกครับ บ่ตายบ่ตายกำลังสิแตกออก แล้วมีอีกต้นหนึ่งครับต้นสัก ต้นสักนี่ก็ปลูกยากครับแถวนี้นี่ครับรอดต้นหนึ่ง หมูว่า สิรอดได้วะอันนี้สองปีนะครับนี่ สองปีเป็นกับดินเป็นกับนี่ กับดินครับดินต้นนี้มันดินเหนียวครับแถวนี้ดินเหนียว สำหรับคลิปพาพี่น้องมาเบิ่ง ทุ่งนาแห้งๆแล้งๆแล้วก็มาเบิ่งต้นไม้ บ่ฮู้ว่ามันสิกลายเป็นทองคำไหมบ่ครับ <laughs> ปลูกว่า ล็อตแรกปลูกสองปีแล้ว สองปีก็รอดอยู่ประมาณจัก เกินครึ่งอยู่ครับล็อตสอง ปลูกมาได้สิบเดือนอันนี้ก็ยังยังรอดหลายอยู่ครับเออ แต่ก็ยังสรุปบ่ได้ครับมันต้องให้เกินสองปีขึ้นไปครับ ต้องให้เกินสองปีขึ้นไปถึงจะฮู้ว่ารอดหลายรอดหน่อย มาเบิ่งคันนาทองคำก็คงขอไว้แค่นี้เด้อครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสมาชิกของพ่อใหญ่เด๋อเด้อครับที่ให้กำลังใจ กับพ่อใหญ่เด๋อตลอดมา ชีวิตชาวชาวไร่ชาวนาบ่มีหยังหรอกครับ ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ก็ฝากกดติดตามให้พ่อใหญ่เด๋อเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศหน้าแล้งครับ เริ่มต้นแล้งนะครับนี่เริ่มต้นแล้ง ของอีสาน บ้านเฮา